สวัสดีครับเพื่อนๆผม JayJarern นะครับ พบกันเป็นครั้งแรกกับการเปิดรายการของผมนะครับ ก็คือ ซีรีส์ที่ชื่อว่าหอม ไหมครับ หรือว่าหอมไหมครับนั่นเอง <laughs> เทปวันนี้นะครับเราจะพูดเรื่องฉีดไปให้ใครดมนะครับ ก็คือเราฉีดน้ำหอมไปให้ใครดมกันนะ เดี๋ยวจะมาคุยกันอีกหลาย ๆ เรื่องเลยเมาส์มอยกันนะครับผมก็จะมาแชร์ในเรื่องที่ผมหาข้อมูลมาผมทราบมานะครับ แต่ก่อนอื่นก็อยากจะบอกกับเพื่อน ๆ ด้วยว่า ตอนนี้เนี่ยผมก็มาคิดได้นะครับ แล้วก็เพิ่งจะตั้งชื่อรายการหรือซีรีส์ของตัวเองขึ้นมามีอยู่ 2 ซีรีส์ด้วยกันครับ อันแรกก็คือ MFK Club นะสำหรับแฟนๆ คนที่ชื่นชอบน้ำหอมของ MFK แล้วก็แน่นอนครับ จะพูดแต่เรื่องของน้ำหอม MFK ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวแนะนำวันนี้ก็มีหลายคลิปแล้วนะ อีกรายการหนึ่งสำหรับการทำอะไรที่เกี่ยวกับน้ำหอมอื่น ๆ ที่เหลือทั้งหมดนะครับ ก็จะอยู่ในชื่อหอมไหมครับนั่นเองนะครับ คือต้องบอกว่าทั้งสองชื่อเนี่ยก็เป็นอะไรที่ผมคิดนานมากเลย แล้วก็ดีใจนะสุดท้ายก็ชอบชื่อนี้คำว่าหอมไหมครับเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เป็นคำถามที่เรามักจะถามคนอื่น เวลาเราไปซื้อน้ำหอม แล้วก็จะถามว่าตัวนี้หอมไหมครับเนี่ยเป็นคำถามที่เราก็ถามและเวลามีเพื่อนๆ หรือน้องๆมาถามผมว่าพี่น้ำหอมตัวนี้หอมไหมครับ ก็จะเป็นคำพูดที่ ถูกใช้อยู่บ่อยๆ ได้ยินอยู่บ่อยๆ ก็เลยรู้สึกว่า มันดูน่าสนใจดีนะครับ แล้วก็เป็นอะไรคำที่ผมชอบ ก็เลยกลายมาเป็นชื่อรายการหอมไหมครับนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ขอดมได้ไหมคะแน่นอนนะฮะ <laughs> ถึงมันจะดูคล้ายๆกันนะ แต่มันไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ทำได้อย่างคุณน้อยหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ผมก็เป็น FC ติดตามรายการเขาอยู่เหมือนกันนะครับ แต่รายการนี้ของเราคือหอม ไหมครับนะครับ ก็คุยได้สารพัดเรื่องราวเลยนะเมาส์มอย ในวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องว่าฉีดไปให้ใครดมนะครับ ซึ่งก็ต้องถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆคิดว่าเราฉีดน้ำหอมไปให้ใครดมเหรอนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะมี เหตุผลแล้วก็สิ่งที่ต้องการที่ต่างกันใช่ไหมผมได้ยินเรื่องแบบนี้เยอะมากเลยนะครับ ทั้งในวงสนทนาหรือจากวิดีโอคลิป YouTube มากมายนะครับ ก็จะเป็นประเด็นที่คนอาจจะถามใช่ไหมครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์ creator ก็จะมาตอบ หรือว่าอาจจะเป็นคำแนะนำอะไรแบบเนี้ยต้องขอ reference นะครับจากคลิปของพี่โบวายาชิ ซึ่งผมเนี่ยไปดูนะครับชื่นชอบเหมือนกับพี่โบถามสักอย่างหนึ่งมันจุดชนวนให้ผมต้องมาตอบว่านั่นสิเนาะแล้วเราฉีดน้ำหอมไปให้ใครดมกันนะ ผมก็เลยไปตอบ และนั่นแหละก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมมาทำคลิปวันนี้นะครับว่าผมมีเรื่องที่อยากจะมาเมาท์มอยเล่าสู่กันฟังในมุมมองนี้นะผมมีหลายประเด็นเลยนะครับที่ผมว่ามันก็สนุกดีนะครับและคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะคิดแตกต่างกันไป ต้องบอกกันว่าความคิดผมเนี่ยไม่ได้จำเป็นจะต้องถูกต้องนะครับมันเป็นการแชร์ความคิดประสบการณ์และมุมมองของผมเพื่อนๆเองก็อาจจะเชื่อเลือกและคิดแตกต่างกันไปได้เป็นเรื่องปกตินะครับผมมี 3 แบบนะครับของการฉีดน้ำหอมว่าเราฉีดไปให้ใครดมกันนะแบบแรกครับ ก็คือฉีดเพื่อเราดมด้วยตัวเราเองนะใครเป็นแบบนี้บ้างไหมผมเนี่ยเป็นประเภทนี้นะครับก็คือเวลาเราฉีดน้ำหอมเราก็จะมีคำพูดว่าเราชอบกลิ่นนี้นะมันมีหลายมุมเหมือนกันนะตั้งแต่ว่าเป็นกลิ่นสิ่งที่เราชอบนะครับเช่นผมชอบกุหลาบอะไรเงี้ยผมก็แบบเฮ้ยชอบกลิ่นนี้มากอยากดมอยากได้กลิ่นก็เลยมาฉีดเพื่อให้เราได้กลิ่น ใช่ไหมในขณะที่บางทีก็อาจจะเป็นอีกแบบนึงว่าเราได้กลิ่นน้ำหอมอันนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำหอมนี้มันหล่อจังเลยแบบโอ้มันเท่มากเลยอะเราชอบ character แบบนี้เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นแบบนั้นเราก็เลยฉีดน้ำหอมที่เราชอบใน character ของมันรู้สึกเราก็ต้องชอบกลิ่นมันด้วยแต่กลิ่นมันเนี่ยไม่ใช่ว่าเราชอบเฉยๆแต่มันทำให้เรารู้สึกถึง identity ถึง character ตัวตนที่เราอยากเป็นหรือเรารู้สึกว่าเราเป็นก็เลยทำให้เรารู้สึกอยากฉีดน้ำหอมอันนั้นพอพูดเรื่องการได้กลิ่นเนี่ยมันก็จะมีคำพูดที่เป็นศัพท์ในวงการน้ำหอมหลายคำเนาะความสามารถในการ projection เนี่ยมันจะหมายถึงการที่น้ำหอมมันส่งกลิ่นออกมาจากผิวเราแล้วก็จะวัดระยะกันเป็นเมตรอะไรแบบนี้ที่ผมเคยได้ยินนะครับก็ว่าโอ้ยมัน projection ออกไปได้ไกลแค่ไหนนะครับซึ่งมันก็จะส่งผลต่อตัวเราเพราะว่าการที่มันออกมาจากผิวเราเนี่ยมันก็ทำให้เราได้กลิ่นด้วยใช่ไหมครับมันก็อาจจะส่งผลต่อคนอื่นได้กลิ่นด้วยกลิ่นอะไรหรือโน้ตอะไรที่มันจะส่งผลต่อเรื่อง projection สูงเนี่ยเขาว่ากันว่าก็จะเป็นพวกกลุ่ม citrus พวกเครื่องเทศอัลดีไฮด์หรือพวกสมุนไพรพวก aromatic เพราะว่าเขาบอกว่ากลิ่นพวกนี้มันกระจายตัวได้ดีนะครับผมก็ขอยกตัวอย่างอย่าง น้ำหอมอัลดีไฮด์ที่น่าจะ projection ได้ดีตัวนี้เนี่ยของ MFK เนี่ยคือมีอัลดีไฮด์สูงเลยนะครับสิ่งที่อยู่ในนี้ก็คือเจ้า724นะครับ สำหรับการฉีดให้เราดมกลิ่นเองเนี่ยผมคิดว่าขั้นแรกก่อนก็ต้องดูว่าเราฉีดที่ไหนถ้าเราฉีดที่ผิวใช่ไหมครับแล้วเราใส่เสื้อทับเสื้อมันก็จะทับอยู่ถ้าเราฉีดให้มันมีจุดที่มันเป็นช่องเปิดนะครับที่แบบมันจะได้กลิ่นมันจะมีกลิ่นแบบอาจจะระเหยออกมาบ้างทำให้เราได้กลิ่นบ้างเพราะการฉีดตรงๆเลยเนี่ยอาจจะเสี่ยงเหมือนกันมันถ้าเราได้กลิ่นตลอดหรือมันแบบเยอะมันอาจจะทำให้เราเวียนหัวได้นะครับดังนั้นการได้กลิ่นน้ำหอมตลอดก็อาจจะไม่ใช่ข้อดีเท่าไหร่ใช่ไหมหรือถ้าเราฉีดบนเสื้อใช่ไหมครับเราก็จะได้กลิ่นมันจากเสื้อที่เราฉีดนั่นเองสมัยก่อนเนี่ยผมฉีดด้านหน้าแล้วผมก็มักจะมึนเวียนหัววิธีแก้ก็คือฉีดด้านหลังนะผมก็จะฉีดหลังคอตรงแถวปกหรือตรงไหล่อะไรแบบนี้ครับด้านหลังที่มันไม่ได้ด้านหน้าเกินไปแต่ถ้าเป็นในตัวเนี่ยเวลาฉีดผิวผมก็อาจจะฉีดด้านหน้านะครับเพราะเราใส่เสื้อทับอยู่แล้วมันก็จะมีกลิ่นแบบออกมาตามช่องของเสื้อผ้าในระหว่างวันก็ได้กลิ่นบ้างซึ่งอาจจะเรียกว่าเอ๊ะมันเป็น skin scent หรือเปล่านะครับผมก็ไปหาคำนี้มาว่าไอ้ skin scent เนี่ยมันคืออะไรกันแน่เขาบอกว่า skin scent เนี่ยมันหมายถึงเวลาที่น้ำหอมอ่ะมันอ่อนตัวลงแล้วมันกลิ่นมันจางลงแล้วเนี่ย projection อะไรมันก็จะหมดมันจะหายไปละคนแบบทั่วไปก็อาจจะไม่ค่อยได้กลิ่นแต่กลิ่นมันจะอยู่ติดกับผิวซึ่งมันจะยังคงค้างอยู่บนผิวตรงนั้นนะเรียกว่า skin scent นะครับแล้วก็โน้ตหรือกลิ่นที่จะส่งผลต่อการติดอยู่บนผิวได้ดีเนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันจะเป็นพวกวานิลา Musk พูดถึงเรื่อง projection แล้วก็อยากจะพูดถึงน้ำหอมตัวนี้สักหน่อยนะครับ ต้องพูดถึงเจ้าเซตกล่องน้ำหอมอูดของ MFK นะครับ กล่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมันก็ยังพอหาได้นะ สมัยนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะค่อนข้างแบบหายากแล้วไปดูในเว็บไม่มีแล้วด้วยนะครับผมแบบดีใจมากที่สมัยก่อนซื้อเอาไว้ เพราะว่ากล่องนี้กล่องเดียวเลยนะครับ ก็คือมีน้ำหอมอูดทั้งหมดของ MFK นะครับทั้ง 6 ตัว นี่นะครับ ก็คือมีทั้งหมดเลยนะตั้งแต่ Oud Silk Mood แล้วก็ซาตินนะแล้วก็ตัว projection ที่อยากจะพูดเนี่ยก็คือ Satin Mood นะครับกับ Oud Satin Mood Extrait สองตัวนี้นี่คือตัวเทพของการ projection เลย เพราะว่าฉีดลงไปบนผิวนะครับ คือผมรู้สึกได้เลยว่าแบบโอ้โหมันพุ่งอ่ะมันได้กลิ่นออกมาแบบ อย่างชัดเจนมากนะครับ ก็เรียกว่ามั่นใจมากว่า Satin Mood ที่อยู่ใน Oud Series ของ MFK เนี่ยเป็นตัวหนึ่งของ MFK ที่ projection แบบชัดเจนรุนแรงมากนะครับ ถ้าเราฉีดน้ำหอมเพื่อที่เราจะดมด้วยตัวเราเนี่ยเราก็จะต้องเลือกกลิ่นที่เราชอบใช่ไหมครับ ที่เราแบบสบายรู้สึกดี ยึดตัวเราเป็นหลัก ซึ่งผมยังเชื่อว่าผู้ใช้น้ำหอมเนี่ยจำนวนมาก พยายามหาสถิติข้อมูลก็หาไม่เจอด้วยนะครับ ว่า ฉีดน้ำหอมเนี่ยน่าจะเพื่อให้ตัวเองดมเป็นหลักก่อนเลยนะครับ เพราะเราอยากที่จะได้กลิ่นนั้น เรารู้สึกอยากจะสดชื่น อยากจะรู้สึกแบบหวานวันนี้อยากจะแบบ floral อยากจะดอกไม้อะไรเงี้ยวันนี้อยากจะแบบเท่ๆอะไรอย่างนี้นะฮะหรือเป็นขึ้นอยู่กับอารมณ์สถานการณ์ต่างๆ แล้วแบบที่2นะครับไม่ได้ฉีดให้ตัวเองดม แต่ฉีดให้คนอื่นดม ฉีดให้เพศตรงข้ามดม หรือว่าเพศเดียวกันดม เปลี่ยนใหม่เป็นฉีดให้คนที่เราชอบ เราอยากให้เขาชอบเรานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะได้ยินบ่อยมากนะแบบในเรื่องของ ผู้หญิงก็จะมีน้ำหอมตกผู้น้ำหอมที่ทำให้ผู้ชายหลงไหลชอบใช่ไหมครับหรือผู้ชายก็จะมีน้ำหอมที่ทำให้สาวๆชอบ แล้วก็จะมีการแนะนำกันใช่ไหมครับว่าเนี่ยฉีดน้ำหอมตัวนี้นะผู้หญิงชอบ ถ้าเป็นแบบ2เนี่ยครับผมคิดว่าหลักการเลือกน้ำหอมมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะเพราะมันจะกลายเป็นว่าเราไม่ได้เลือกน้ำหอมที่เราชอบ เพราะว่าสมมติเราอยากจะให้สมมติเราผู้ชายใช่ไหมครับอยากฉีดให้ผู้หญิงชอบ ก็ต้องไปถามผู้หญิงว่าผู้หญิงเนี่ยเขาชอบกลิ่นแบบไหน เขาได้กลิ่นแบบไหนจากตัวผู้ชายแล้วเขาจะชอบเขาจะรู้สึกหลงไหลเขาจะรู้สึกปลื้มจะรู้สึกแบบเอ้ยผู้ชายคนนี้เท่จังหล่อจังอยากอยู่ใกล้ อยากเข้าใกล้ ต้องถามเขาถูกไหมครับ ซึ่งเราจะไม่มีผู้ชายจะไม่มีทางรู้ได้เองเลยนะแล้วก็มันจะไม่เกี่ยวกับว่าตัวเราอะชอบอะไร สมมุติว่าผู้ชายชอบกลิ่นสดชื่นสปอร์ตทะเลนะครับแบบกระโดดมาจากบ่อน้ำอะไรเงี้ยแบบรู้สึกสบายตัวแต่ผู้หญิงเขาไม่ชอบผู้หญิงได้กลิ่นแล้วแบบว่าโอ๊ยไม่ชอบกลิ่นสปอร์ตเลยหรือผู้ชายคิดว่าน้ำหอมตัวหนึ่งที่แบบเฮ้ยนี่มันหล่อเซ็กซี่มากเลยนะ แล้วก็แบบหอมหวาน น้ำหอมแพงด้วยผู้หญิงบอกว่าอ๋อกลิ่นนี้เหรอได้กลิ่นแล้วรู้สึกโหลมากรู้สึกแบบน่าเบื่อไม่ชอบผู้ชายกลิ่นแบบนี้จบเลยนะก็คือถ้าเราอยากจะได้โจทย์ของการที่ฉีดให้คนอื่นชอบอ่ะ เราก็ต้อง เลือกตามเขาไม่ใช่เลือกตามเรา ดังนั้นอันนี้จะยากแล้วเพราะต้องมาดูว่ากลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยเป็นใครใช่ไหมครับแล้วก็โหจริงๆการฉีดตามใจคนอื่นให้คนอื่นชอบผมว่าไม่ง่ายเลยนะเพราะว่าคนเราก็ชอบต่างกันใช่ไหมครับอย่างผม หรือว่าเพื่อนๆก็ยังชอบน้ำหอมต่างกันเลยนะครับถึงเราจะเพศเดียวกันหรือเราจะเพศต่างกันก็ไม่เกี่ยวคนเราชอบน้ำหอมหลากหลายมาก แล้วถ้าเราจะฉีดไปให้อีกคนนึงชอบแล้วเราไม่รู้เป้าหมายที่ชัดเจนเช่น เราอยากให้สาวๆส่วนใหญ่ชอบก็ต้องพึ่งการ survey แล้วครับ <laughs> ต้องมีการทำสถิติต้องมีการทำสำรวจแล้วหรือว่าเป็นแบบเพศเดียวกันนะครับแบบเราฉีดไปอยากให้ผู้ชายชอบ ก็ต้องไป survey ว่ากลุ่มผู้ชายที่เราจะเป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเขาชอบน้ำหอมแบบไหนใช่ไหมคืออันนี้ผมว่ายากนะแต่ปัญหาของการฉีดเพื่อจุดประสงค์ข้อ2เนี่ยคือ แล้วถ้าเกิดกลิ่นที่คน เป้าหมายเราเขาชอบ ถ้าไม่กลิ่นที่เราไม่ชอบล่ะ เอาไง จะทำยังไงมันจะมีปัญหาเลยนะครับต้องอย่าลืมว่าเวลาเราฉีดน้ำหอมอะครับเพื่อจะไปให้คนอื่นดมแล้วเขาชอบเนี่ย คนแรกที่ได้กลิ่นตลอดเวลาคือเรานะครับ <laughs> การฉีดให้คนอื่นได้กลิ่นเนี่ยเมื่อกี้มันจะมีคำ projection ใช่ไหมครับคำว่า projection ก็เกี่ยวนะเพราะว่าการที่คนอื่นจะได้กลิ่นมันก็ต้องน้ำหอมมันต้องออกจากตัวเราไปให้ได้ไกลหน่อยใช่ไหมไม่งั้นเนี่ยถ้ามันเป็นแบบมันอยู่ใกล้ๆอ่ะหรือมันจางแล้วเป็น skin scent ไปแล้วว่าโอ้โหคนที่จะได้กลิ่นนี่ต้องระดับกอดกันเลยอีกเรื่องนึงคือเรื่องคำว่า sillage ครับเขาว่ามันเป็นการทิ้งกลิ่นนะครับแบบทำให้ตอนที่เราเดินผ่านไปแล้วอ่ะในจุดที่เราผ่านอ่ะมันยังมีกลิ่นอยู่ซึ่งก็ projection ก็เรื่องนึงนะครับแต่ projection อ่ะมันต้องแบบเรายังอยู่แต่ถ้าเราไม่อยู่แล้วอ่ะอันนั้นคือ sillage ซึ่งเจ้าตัวโน้ตหรือว่ากลิ่นที่จะทำให้เกิดแบบการ sillage ได้นะครับเขาก็บอกว่าก็จะเป็นพวกมัสนะครับพวก amber หรือว่าพวกไม้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คนพูดกันเยอะใช่ไหมครับพวกน้ำหอมผีหลอกอะไรเงี้ยเราก็จะพูดถึง MFK 540 ใช่ไหมเป็นเจ้าแม่แห่งการที่ทำให้คนเริ่มรู้จักคำว่า sillage พูดกันมากขึ้นนะการทิ้งกลิ่นแบบว่าเจ้าตัวหายไปแล้วกลิ่นยังอยู่นะครับแบบเดินไปไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนแบบไม่อยู่ในห้องนั้นแล้วเอ๊ะทำไมมีกลิ่นน้ำหอมยังอยู่ คนเดินมาหรือเดินตามหลังเรามาห่างๆหน่อยอะไรเงี้ยครับหรือว่าเราเดินออกมาจากลิฟต์เขาเดินเข้าไปในลิฟต์แล้วเขาเข้าไปในลิฟต์แล้วในลิฟต์มันยังมีกลิ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการที่ว่ากลิ่นที่เราอยู่มันทิ้งอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยแล้วการที่เราใส่น้ำหอมเพื่อที่จะให้คนอื่นได้กลิ่นเนี่ยมันจะมีอีกคำหนึ่งที่ผมได้ยินแบบว่าสมมุติเราต้องใส่น้ำหอมไปสู้แบบไปผับไปที่ที่เขาใส่มาแข่งกันที่นี่มีกลิ่นควันกลิ่นบุหรี่อันเนี้ยเข้าใจเลยให้ข้อควรระวังนะครับยิ่งน้ำหอมแรงนะครับเข้มข้นสู้ได้สู้ตายอ่ะคนที่จะเจอมันอยู่กับมันก่อนคือตัวเรา มันจะมีน้ำหอมแรงๆที่ผมใช้แล้วก็เราฉีดใช่ไหมพอเราฉีดเสร็จปุ๊บเราขึ้นไปขับรถโอ้โหมึนเลยอ่ะคือมันเจอมันอยู่กับเราก่อนเลยจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าน้ำหอมมันแรงขนาดเนี้ย คือมันฉีดก่อนขับรถไม่ได้อ่ะมันต้องฉีดก่อนเข้าผับเท่านั้นเลย <laughs> แล้วแบบว่าแบบไปสู้ในสถานการณ์นั้นแล้วอะไรเงี้ยดังนั้นการฉีดให้คนอื่นดมมันก็ดูจะมีหลักการในการเลือกที่ไม่เหมือนกับแบบแรกเลยจริงไหมครับและสำหรับแบบที่3บ้างนะครับก็คือคนที่ได้ดมอ่ะ ไม่ใช่เราและไม่ใช่คนที่เราชอบแต่เป็นคนรอบตัวเรา นี่คนกลุ่มนี้จะถูกลืมตลอดเลยนะครับก็คือตั้งแต่ เพื่อนร่วมงานนะครับคนที่นั่งอยู่ในออฟฟิศด้วยกันนั่งอยู่ในห้องประชุมด้วยกันลูกค้าเราถ้าเราโดยสารรถประจำทางรถไฟฟ้าก็คือคนที่อยู่รอบตัวเราในระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปทำงานเรียกว่าคนอื่นๆในสังคมที่ใช้ชีวิตอยู่รอบตัวเราอ่ะเราก็อาจจะไม่ได้สนใจพวกเขาว่าจะยังไงฉันก็ใส่น้ำหอมที่ฉันชอบ แต่คนกลุ่มที่3เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเหมือนกันนะครับสมมุติว่ากลิ่นที่ผมชอบมันเป็นกลิ่นที่คนส่วนใหญ่เขาไม่ชอบกัน อย่างอันนี้ยกตัวอย่างเล่นๆมันจะมีน้ำหอมทุเรียนมีจริงๆนะครับซึ่งแบบเกิดผมแบบว่าผมชอบกลิ่นนี้มากเลยอ่ะผมแบบประทับใจมากแล้วผมก็ฉีดน้ำหอมทุเรียนที่แบบสำหรับผมก็คือหอม แต่คนอื่นที่อยู่รอบตัวผมก็คือแบบ หนีกันไม่ไหวอ่ะแบบมึนอะไรเงี้ยครับหรือผมชอบแบบน้ำหอมแรงๆนะครับแบบ amber จัดๆอะไรเงี้ยคือแบบฉีดหนักๆเลยวานิลาหูจัดเต็มนะครับแต่คนที่ทำงานด้วยกันก็ได้กลิ่นเราใช่ไหมเขาอาจจะแบบเวียนหัวแบบกลิ่นน้ำหอมมันแรงมากหรืออย่างคู่รักอย่างผมเนี่ยกับแฟน สมมุติว่า แฟนผมชอบน้ำหอม tobacco ผมเนี่ยคือคนที่แพ้ tobacco แบบไม่ได้เลยกลิ่น tobacco ผมได้กลิ่นแล้วผมเวียนหัว อย่างเงี้ยคือสมมติเขาฉีดน้ำหอม tobacco มาคนที่จะเดือดร้อนก่อนคือผม ใช่ไหมเพราะเราอยู่ใกล้กันอะไรเงี้ยเราขับรถไปด้วยกันดังนั้นเนี่ยคนอื่นที่เราไม่ได้คิดถึงเนี่ยคือคนกลุ่มที่3ที่ไม่ว่าเขาจะอยากหรือไม่อยากเขาอาจจะได้ดมน้ำหอมเราโดยที่เราเองก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยก็เป็นข้อพึงระวังเหมือนกันนะครับที่อาจจะต้องคิดด้วยว่าการใช้น้ำหอมก็ มันไม่ได้คิดแต่เราชอบหรือคนที่เราเป็นกลุ่มเป้าหมายเราชอบอย่างเดียว ก็อาจจะต้องคิดถึงคนอื่นๆที่อยู่รายล้อมเราในสังคมใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเราว่ามันเป็นกลิ่นที่เขาเนี่ยจะเดือดร้อนหรือเปล่า มันก็เหมือนการใช้ชีวิตในสังคมใช่ไหมครับว่าเราต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องเลือกเวลาหรือเลือกความเข้มข้นหน่อย ลดปริมาณการฉีดให้มันน้อยลง พูดถึงเรื่องคนกลุ่มที่3เนี่ยมันจะมีอีกคำหนึ่งนะก็คือเรื่องของ เขาบอกเขาว่ากันว่ามันจะมีน้ำหอมที่ มีคุณสมบัติทำให้ผู้ฉีดอ่ะไม่ค่อยได้กลิ่น เหมือนกับจมูกมันจะแบบโอ้ยโดนกลิ่นมันรุนแรงมากเลยมันทำให้จมูกชินไปเลยแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ นี่ฉีดไปแล้วหรือยังอ่ะทำไมไม่ได้กลิ่นเลยนึกออกไหมครับมันคือน้ำหอมตัวไหนคนที่มีประเด็นเรื่องนี้หนักมากเนี่ยก็คือไอ้เจ้า Baccarat Rouge 540 ตัว EDP นี่แหละครับตัวดีเลยนะครับ <laughs> ผมก็เคยได้ยินคนบอกว่าอ๋อเราไม่ได้กลิ่นไม่เป็นไรเราอัดเต็มที่ไปเลยเพราะว่าคนอื่นได้กลิ่น <laughs> อันเนี้ยก็คือต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าคนอื่นเนี่ยโอ้โหเขาเจอเราอัดเข้าไปอย่างหนักเนี่ยเขาก็อาจจะเวียนหัวได้ดังนั้นตกลง เราฉีดไปให้ใครดมเราฉีดไปให้เราดมเองหรือเราจะฉีดไปให้คนอื่นดมกลุ่มเป้าหมายก็มีวิธีการเลือกน้ำหอมที่ต่างกัน แล้วก็ต้องคิดถึงกลุ่มที่3ด้วยว่าเอ๊ะคนที่อยู่รอบข้างเราคนในสังคมว่าเฮ้ยเขาได้รับผลกระทบจากการฉีดน้ำหอมเราหรือเปล่าก็จะได้ปรับใช้ให้เหมาะสมนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับฉีดไปให้ใครดมกัน ก็คิดว่าคงจะมีคำตอบในใจกันของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับผมก็มาแบ่งปันแนวคิดนะครับแล้วก็สิ่งข้อมูลที่ผมไปหามานะครับไงถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบ กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ทราบเวลาผมอัพคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับกับรายการหอม ไหมครับนะครับในเทปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ